ตอนนี้นะครับ
หลวง
ใกล้แล้วนะครับที่จะถึงเวลานะครับพิธีเททองนะครับ
พ่อไพลินสิริพัฒโน หลวงพ่อกอบเกียรติ
พระภิกษุสงฆ์ทั้งหมด 9รูปนะครับเตรียมพิธีนะครับ
นะครับคณะสงฆ์นะครับจากวัดป่าบ้านตาดปีท่านพระอาจารย์ชาตร
เจริญพระพุทธมนต์นะครับ
ี นะครับรวมถึงคณะสงฆ์จากวัดสังฆทานนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์จากวัดสังฆทาน นะครับมาร่วมพิธีเป็นมงคลมหามงคล นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้
อนุโมทนาบุญด้วยครับท่านผู้ชมและตอนนี้นะครับ
ขณะนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ขึ้น เททองหล่อรูปเหมือนหลวงปู่ชอบฐานสโมโดยการนำของ หลวงปู่แดงนะครับหลวงปู่บุญชิน หลวงปู่บุญทันแล้วก็หลวงพ่อเรรินหลวงพ่อกอบเกียรติ ได้เททองหล่อรูปเหมือนหลวงปู่ชอบฐานสโม ให้เป็นสังฆรัตนะเป็นรัตนตรัยที่ควรบูชาอย่างยิ่งไว้ในโลกใบนี้โลกใบนี้มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่แท้จริงพี่น้องจ๋า
ครับณตอนนี้นะครับก็จะเริ่มทำพิธีหล่อ ช่วงพระเอวนะครับ
อนุโมทนากับทุกคนนะครับอนุโมทนากับสายบุญทุกคนเลยโหนี่คือ
ช่วงพระเอวนะครับ ณตอนนี้นะครับเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่นะครับ
การได้บุญอย่างถูกต้อง
จะเตรียมตัวนะครับ
ได้บุญอย่างถูกทางเนี่ยคือทางบุญ การแสดงความเคารพต่อสถานที่
เพื่อ เทหล่อหลอมนะครับ
การแสดงเคารพต่อคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์
เป็นผางองค์นะครับ
เคารพแบบนี้นะพี่น้องจ๋าอยู่ในอาการอันสงบแล้วก็ตั้งจิตตั้งใจว่าวันนี้เรามาหล่อรูปเหมือนหลวงปู่ชอบ หลวงปู่ชอบได้รู้ธรรมได้เห็นธรรมอันใด ได้บรรลุคุณธรรมวิเศษข้อใดบ้าง ก็ขอให้เรามีส่วนในธรรมของท่านด้วย ขอให้มีส่วนในธรรมของท่านด้วย ไม่ว่าจะเป็นทานบารมีของท่านศีลบารมีของท่านภาวนาบารมีของท่าน ท่านได้ฤทธิ์ได้อภิญญาอะไร ถ้าเราได้มีโอกาสได้เข้าถึงคำว่าอริยมรรคอริยผลก็ขอให้เรามีส่วนในธรรม ส่วนในธรรมะที่หลวงปู่ได้บรรลุแล้วในวันนี้เรามาร่วมหล่อรูปเหมือน เพื่อฝากฝังไว้ในพระศาสนา เราก็จงตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเอาเถิด ในอดีต เอาละครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์พร้อมที่จะทำพิธีเททองหล่อชุดที่สองทุกคนตั้งใจภาวนาพุทโธในใจนะครับพุทโธพุทโธเพราะหลวงปู่ชอบภาวนาพุทโธเราก็พุทโธถวายครูบาอาจารย์นะครับ เดี๋ยวครูบาอาจารย์ขึ้นบนแท่นยืนแล้วก็จะทำพิธี หล่อแผ่นทองชุดที่สองคณะสงฆ์บนอาสนะจะสวดเตรียมโต ทั้งแต่ทั้งสิงโต ทั้งหอยสังก็รบกวนอยู่ในความสงบเพราะทุกคนจะภาวนาพร้อมกัน กราบนิมนต์คณะสงฆ์ได้ครับผม
ยันโต ภาวติยาโมเน ส กยา นัง สิวันทโน เอวังทวันวิชโย โห อิจยาสุจยมังกะเล อาภารายิสปันลังเก สี เส ปะทาเวโภ กะเล อภิเส เก สา ภะพุทธานัง เต ปะทา กินาปะทา กินา นิกาตวานาลพันธันเท ปะทากิเน อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิ ชาจารณ สัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวา ติสวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอ หิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเว ทิตัพโพ วิญโย หิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายะ ยะตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต
เร็ว
สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญช
จะเรีย
ลิ กรณิโย อนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสา ติ อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง